หนูดีมาแล้วจ้า พี่นายหนูต่อยันไอแผ่นใน อ๋อเขาได้สิ แต่ว่าเราแป๊บนึงนะพี่ยังวาดไม่เสร็จเลย ได้พี่นายเดี๋ยวพี่นายว่าเร็วๆนะ พี่นายแต่ได้อย่างเนี้ยหนูย่อนานแล้วพี่เดี๋ยวเราถินตามหนูสักที เพิ่งผ่านมาแค่5 ชั่วโมงเอง นี่ไม่ใช่5 ชั่วโมงแล้วมันนานเต็มไป เนี่ยตอนนี้ไม่เป็นยาวเย่ เดี๋ยวว่าพี่นายจะไม่เอายาวแล้วเดี๋ยวจะบ้านตัว พี่นายหนูไปแล้วนะ โอเคเขาโชคดีนะ พ่อพี่นายยังบอกว่าจะไปพี่นายต้องไม่สนใจเราเลย อุ๊ยนี่มันจะเต้นที่จะเต้นกับพี่นายนี่นะ คิดถึงพี่นายจังเลย มาเขาเรามาเล่นกัน เจอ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  นี่จะตุ้มตุ้ม จัง เขา เอ้ยเอามันตัวหนีออกจากบ้านอย่างนี้ กลับไปหาพี่นายดีกว่า พี่นายหนูกลับมาแล้วนะ อ้ำเขากลับมาพอดีเลย พี่เขาที่รูปที่พี่วาดนานๆนี่พี่วาดให้ของเขานะ วาดตั้งนาน โปรแกรมพี่เพิ่งหัดใช้ มันเลยนานไปนิดพี่ขอโทษนะคุณเขา ไว้พี่นายกลับจะมานะคะ
น้องๆก็จำไว้นะคะ เราเป็นพี่น้องกัน มีอะไรเราก็ต้องแบ่งกัน แล้วก็ต้องรักกันด้วยนะ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่การแสดงนะคะ เพื่อนๆก็จำไว้ด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกด
กดไลค์อย่าลืมกดติดตามลงช่องหนูดีทีวีตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมฝากกดติดตามลงช่องของทีวีตรงนี้นะครับเพื่อนๆอย่าลืมนำแล้วก็กินผักเยอะนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ